สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ นี่มาหว่านปุ๋ยครับ หว่านปุ๋ยขี้ไก่ครับ พนักงานมาหว่าน ใส่เจ้า 7740 เฮา ลากครับ ลากเทรลเลอร์น้อย เทรลเลอร์รถไถนาเดินตามครับ มาไถไว้แล้วครับ เราสิหว่านปุ๋ยให้มันฟื้นฟูดินครับ หว่านไปเรื่อยๆ ก็ได้ใบคุ้มครับ ใบบางหน่อยหนึ่งปีนี้ ยางใบบาง ปีที่แล้วหว่านเคมีครับ สลับกันครับ ผมจะสลับกัน เคมีปีหนึ่ง อินทรีย์ปีหนึ่งครับ สลับไปเรื่อย บ่ให้ดินมันด้านข้างล่างครับ โอ้ บ่มีเงินใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ว่ายังไง <laughs> ปีนี้นะ ฝนหลายครับพวกครับ รถเฮ็ดงานน้อยๆ รถเฮ็ดงานบ่ได้เต็มที่ ช่วงเฮ็ดงานก็มีเงินอยู่ ยามเบิด ยามนี้ก็จอดเบิดงาน นี่ครับ ยาง 10 ไร่ ทางสวนนี่เป็นนาครับ ทางสวนจะเป็นนา แล้วก็เป็นป่าหญ้าเนเปียทางพุ้นครับ แต่เจ้ายักษ์ลากครับ มีจุดก่อน นี่ครับ เขามีจุดลากอยู่ครับ ตัวต่อ แต่ว่าต่อในช่องบ่ได้เลยครับ ต่อในช่องบ่ได้มันน้อย แล้วก็คันเอาใส่นี่ไปครับ เวลารถมันโยกข้อหักแท้ครับ ก็ใส่ไปในช่องนี่ เราต้องใส่แหว่งบนครับ แล้วก็ล็อกน็อตล็อกสลักเอา บ่ให้มันหลุดครับ กันหลุด กันหลุด อึ๊บ อึ๊บ นี่นะครับ ไปถึงพุ้นละจอดเด้อ นี่ให้พนักงานขับให้ครับผม เวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง การใส่รถลากครับ สวนยาง
เดี๋ยวเราจะกลับรถในช่องแคบนะคะ โตรถก็ร่องกับช่องร่องยางนี่เสมอกันเลยนะคะพี่น้อง ดูการถอยนะคะฝีมือการถอยของเสี่ยน้อยนะคะ พ่อสิครับ พ่วงเลยบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ตำตำตำ เอากระคู่ออกเนี่ย เอาขึ้นตั้งทั้งในกับมาเลย เต็มช่องพอดีเลยค่ะ มันก็สิกลับรถยากแน่จักหน่อย <laughs> เรียบร้อยกลับรถได้แล้ว
เอาครับ กลับรถเรียบร้อยแล้วครับ ไอ้พนักงานกลับบ่ได้ดอกมันติดต้นยางมันแคบครับ แต่รถเนี่ยก็ยาว4 เมตรกว่าครับแต่พอล้อหน้ามาหาล้อหลังนี่ครับ4 เมตรนึงพอ3 เมตร4 เมตร ทะเลอีก ประมาณ5 เมตรครับสุดทะเลนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ